โมดูลต่ำตัดอ่ะเราก็จะมาดูอันนี้ input เข้า อันนี้ลบอันนี้บวก input อันนี้ก็จะเป็น output ออกนี่ลบบวกก็ออกมา output เราก็จะมาดูการเซตค่า อันนี้จอแสดงผลนะ ถ้าเรากดปุ่มบวกนี้นะกดหนึ่งที มันก็จะโชว์ค่าต่ำต่ำตัดที่เราตั้งไว้ ถ้าเรากดลบ อันนี้ก็คือจะโชว์ค่าที่มันจะต่อกลับมา ถ้าเรากดบวกสองที อ่า อันนี้เราก็จะตั้งค่าได้ นี่ว่าเราจะให้มันแรงดันมันแรงดันต่ำที่เท่าไหร่ แล้วมันก็จะตัด อ่า อย่างเราเซตไว้แรงดันต่ำที่ สิบเจ็ดจุดห้า โวลต์ อ่า พอถึง สิบเจ็ดจุดห้า โวลต์เสร็จปุ๊บ มันก็จะตัด นี่อันนี้คือไฟ แอล อี ดี output พอแรงดันตกไปที่ สิบเจ็ดจุดห้า โวลต์ปุ๊บ มันก็จะตัด ตัดการทำงานปุ๊บ output ก็จะไม่มีแรงดันออก เป็นการ save แบตเตอรี่ แต่ถ้าถ้าเรามากดตรงนี้ ปุ่มลบนี้กดสองที เราก็จะมาเซตค่าได้ เห็นไหม อันนี้ค่ามันก็จะบวกจากแรงดันต่ำตัดเมื่อกี้ อันนี้คือไว้ให้แรงดันต่อว่าถ้าสมมติว่าเราตั้งไว้ ศูนย์จุดห้า เมื่อกี้มันเป็น สิบเจ็ดจุดห้า ใช่ไหม สิบเจ็ดจุดห้า บวก ศูนย์จุดห้า ก็เป็น สิบแปด ถ้าแรงดันกลับมาเป็นที่ สิบแปด โวลต์นี่ output มันก็จะต่อการทำงานก็จะมีไฟออกที่ output ถ้าเรากดปุ่มนี่ปุ่มบวกค้างไว้ อันนี้เราก็จะมาเซตค่าการแสดงผลว่าแรงดันที่เรามาต่อเนี่ยมากี่โวลต์เราก็ตั้งไป สมมติเราแรงดันที่เราเอามาต่อเนี่ยมาใช้งานเนี่ยยี่สิบโวลต์เราก็ตั้งไปว่าแรงงานเนี่ยแรงดัน input ที่เรามาต่อ ยี่สิบ โวลต์เราก็เราก็เซตไป ส่วนนี่ปุ่มลบถ้าเรากดปุ่มลบค้างไว้ ตัวเนี้ยมันเป็นการหน่วงเนี่ยเราก็ตั้งได้ มันจะเป็นนาที อันนี้คือหนึ่งนาที ถ้ากดก็จะเป็นสองนาที ก็คือว่า ก็คือว่าสมมติว่า สมมติอ่ะเราเอาแบตเตอรี่ลูกใหม่มาเสียบ พอมาเสียบเสร็จปุ๊บไอการหน่วงเวลาเนี่ยถ้าเราถ้าอย่างเมื่อกี้เราตั้งตั้งไว้ศูนย์ศูนย์นาที คือเสียบปุ๊บ output ต่อทำงานมีไฟออก output เลย แต่ถ้าเรากดตั้งเป็นหนึ่งนาทีหน่วงหนึ่งนาที เวลาเราแบตเตอรี่มาเสียบปุ๊บ output จะยังไม่ต่อ ไม่มีแรงดันออก คือต้องรอหนึ่งนาทีก่อน พอครบหนึ่งนาทีเสร็จปุ๊บ output ถึงจะต่อการทำงานแล้วให้มีไฟออกที่ output แรงดันที่ output ออกไปนะนี่ก็เสร็จสิ้นการ ตั้งค่าโมดูลต่ำตัด